ทิ้งทวน ปรางกัญญ์ณรัณปล่อยความแซ่บแหวกอก อวดอึ๋มเผ็ดระเบิด เรียกว่าปล่อยความแซ่บแบบถี่ยับหนักมากมากสำหรับนักแสดงสาวสวย ปรางกัญญ์ณรัณ ตั้งแต่มีข่าวออกมาว่าเจ้าตัวสถานะตอนนี้โสด ก็ดูเหมือนว่าความเซ็กซี่จะเพิ่มพูนขึ้นเยอะมากเลยค่ะ และถ้าเข้าไปส่องใน ไอ จี จะเห็นว่าเจ้าตัวสาดลุคความแซ่บออกมาแบบไม่มีกั๊กเลย ล่าสุดเรียกว่าออกมาปล่อยอีกเซต เมื่อสาวปรางมาในลุคสายเดี่ยวลายลูกไม้ แหวกอกอวดอึ๋มเผ็ดยางระเบิดแตก โชว์ผิวขาวออร่าสว่าง ยืนโพสท่าชิคๆริมทะเล บอกเลยว่าถึงแม้จะไม่บิกินี่ แต่ความแซ่บก็เรียกว่าเด็ดไม่แพ้กันเลยทีเดียวจ้า แหมแหมทั้งสวย ทั้งแซ่บ แบบนี้หนุ่มๆจ่อขายขนมจีบกันแบบรัวๆแล้วสิจ้า